สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ไฟล์ต่างๆ ที่อยู่ในหุ่นยนต์ของเรานะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างไฟล์ ลบไฟล์ ย้ายไฟล์ แล้วก็ การใช้งานของไฟล์ต่างๆ ในตัวหุ่นยนต์เนี่ย เพราะว่าในตัวหุ่นยนต์ของเรามีไฟล์เยอะแยะ ถ้าสมมุติว่าเราเขียนหุ่นยนต์เยอะๆๆเนี่ยสร้างไฟล์เยอะๆๆแล้วหุ่นยนต์เราจะมีการเรียงลำดับการใช้ไฟล์ หรือว่าการทำงานโดยใช้ไฟล์นั้นนะอย่างไงนะครับ เราก็เปิดไปที่โปรแกรม Thonny IDE นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อหุ่นยนต์ให้เรียบร้อยนะครับเชื่อมต่อหุ่นยนต์ให้เรียบร้อยเนาะพอเราเชื่อมต่อหุ่นยนต์ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเจอไฟล์ต่างๆ ที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ได้พูดไปแล้วล่ะในคลิปที่ผ่านมาว่า ในตัวหุ่นยนต์ของผมเนี่ยมีไฟล์เบื้องต้นอะไรบ้างนะครับ ต่อไปเราจะลองมาสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา 1 ไฟล์นะครับ โดยเราไปที่ new นะครับ new เหมือนกับ ให้นึกถึงว่าเราเนี่ยกำลัง อยู่ที่หน้า Windows นะครับ อยู่ที่หน้า Windows แล้วเราสร้างงานขึ้นมางานหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น Word Excel PowerPoint ก็ได้นะครับ เหมือนกันเลย แล้วก็เซฟไว้ที่แฟลชไดรฟ์ นะครับของเรา แล้วเราก็จัดการไฟล์ตามแฟลชไดรฟ์นั้นเลยเนี่ยเห็นไหมครับหุ่นยนต์ของเราก็จะคล้ายๆกันมีไฟล์ มีโฟลเดอร์สามารถสร้างได้เหมือนกัน เราก็ไปที่ new file นะปึ๊บเราก็จะได้หน้าต่าง หรือว่า workspace ของเราขึ้นมาใช้งานแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำฟังก์ชันนะครับ เพื่อที่จะใช้งานไปด้วยเลยแล้วกันนะ ฟังก์ชันแรกที่เราจะใช้งานนะครับ ก็คือฟังก์ชัน switch แล้วกันนะครับ sw ฟังก์ชันตัวเนี้ยแล้วก็ copy นะครับ copy มา แล้วก็ไปวางไว้ที่ไฟล์เราปึ๊บแล้วก็วางปั๊บนะ ฟังก์ชัน sw เนี่ยเป็นฟังก์ชันรอปุ่มกดนะครับ เมื่อ หุ่นยนต์ของเรารันโปรแกรมมาถึงฟังก์ชันนี้เขาจะไม่ไปทำงานต่อนะครับ บรรทัดถัดไปแน่นอนบรรทัดที่2เนี่ยถ้าสมมติว่าเราตรงนี้เรามีงาน นะครับ ถ้าเขารันมาถึงบรรทัดที่1เนี่ยเขาจะหยุดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำงานตามฟังก์ชันตรงนี้ว่าในฟังก์ชันสวิตช์ของเราเนี่ยมันมีการทำงานอะไรบ้างนะ เขาก็จะรออยู่ตรงนี้ครับ แล้วเรามาดูว่าฟังก์ชันสวิตช์เนี่ยทำงานยังไง จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ เราใช้งานอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือมอเตอร์นะครับ มอเตอร์นะ มอเตอร์ copy นะครับ แล้วก็วาง มอเตอร์ ในฟังก์ชันมอเตอร์เนี่ยก็เป็นการ control มอเตอร์ทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีพารามิเตอร์อยู่ 2 ตัวก็คือ SL กับ SR นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะกรอกได้ตั้งแต่ 0 ถึง 100 นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ หลังจากนั้นเราจะใส่แบตนะครับใส่แบต ใส่แบตที่ตัวหุ่นยนต์ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะลองมา test ทั้ง 2 ฟังก์ชันนี้ดูพร้อมกับเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างไฟล์นะ พอเราสร้างไฟล์เสร็จ เราจะเซฟก็ได้ หรือไม่เซฟก็ได้ เราสามารถที่จะรันได้นะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองทำการกดรันดู ตอนนี้มันว่างๆแบบนี้เนาะ มีแค่ 2 ฟังก์ชัน เพื่อนๆคิดว่า 2 ฟังก์ชันนี้ จะสามารถที่จะรัน ได้ไหมหรือว่า error ไหมครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าจะ error ไหม นะครับรัน ปึ๊บ error นะครับ เห็นไหมครับ error ทำไมถึง error การ error การเขียนโปรแกรมแล้ว error นี่ดีไหม ดีนะครับ ตอนนี้ผมอยากจะให้เพื่อนๆเห็นว่ามัน error เขาบอกว่า error บรรทัดที่เนี่ย error บรรทัดที่1 error บรรทัดที่ 1 โดยเขาก็จะบอกว่า error อะไร error ที่ sw เนี่ย is not defined is not defined ก็คือเหมือนคล้ายๆว่าเราไม่ได้ประกาศตัวเนี้ย หรือพูดง่ายๆเขาหา sw เนี่ยไม่เจอ นะครับ หาไม่เจอ เหมือนว่า sw ตัวนี้เป็นฟังก์ชันหรือว่าตัวแปรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเขาหาตัวนี้ไม่เจอ ทำไมเขาถึงหาไม่เจอ เพราะว่า เราไม่ได้บอกเขาว่า เราไม่ได้ประกาศว่า sw ตัวเนี้ย มันอยู่ตรงนี้นะ ซึ่ง sw เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่อยู่ภายใต้ นะครับ เดี๋ยวนะผมจะให้ดูอยู่ภายใต้ ไฟล์นะครับ ที่ชื่อว่า MyMaker นะครับ sw ของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ sw จะอยู่ภายใต้ไฟล์ MyMaker เป็นฟังก์ชัน ที่อยู่ภายใต้ MyMaker ดังนั้น เมื่อเราเอาฟังก์ชันไปใช้งานนะครับ เมื่อเราเอาฟังก์ชัน ไปใช้งานจากที่ต่างๆ ไม่ว่าจากโฟลเดอร์ ไม่ว่าจากไฟล์นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าโมดูล เราจะต้อง ชี้ให้เขาเห็นด้วยว่าเราเอาเขามาจากไหน โดยใช้คำสั่ง from นะครับ หรือว่า import ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะใช้ from ก่อนนะ from my นะครับ from my maker นะครับ import star เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำไมถึง import star import star ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ ไปด้วยเลยนะครับ ทั้งการสร้างไฟล์ การเซฟไฟล์ แล้วก็การใช้ฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่อง from เรื่อง import ไปด้วยเลยนะครับ เป็นพื้นฐาน โอเค ทีนี้เราลองมารันดูนะ นะมาแล้วครับปิ๊บปิ๊บ เนี่ยไอ้ที่เราได้ยินเมื่อกี้เนี่ยปิ๊บปิ๊บก็คือมาจาก SW แล้ว SW เนี่ยก็มีการแสดงผลค่าต่างๆออกมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เนี่ยครับ ใน SW ก็จะมีเสียงปิ๊บปิ๊บของ buzzer เดี๋ยวเราจะไปดูว่าค่า buzzer เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ปิด RGB แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะวน loop ในการอ่านค่าเนี่ยครับวน loop ในการอ่านค่าพวกนี้ออกมา แล้วเขาก็จะไล่ ค่อยๆไล่เขียวแดงน้ำเงินนะครับไปเรื่อยๆแบบเนี้ย เพราะว่าในฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันแบบวน loop นะครับวน loop แล้วก็มีการตรวจสอบ ปุ่มกดนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือฟังก์ชัน SW นะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าผมกดปุ่ม start ก่อนกดปุ่ม start เนี่ยนะครับผมก็จะเปิด สวิตช์ก่อน นะครับผมก็จะเปิดสวิตช์ก่อน ปึ๊บนะครับจากนั้นผมก็จะกดปุ่ม start นะครับเพราะว่า ฟังก์ชันของเราเนี่ยนะครับ เนี่ยฟังก์ชันของเราตัวนี้รอปุ่มกดอยู่ทีนี้ผมก็จะกดปุ่ม start ดูนะครับ ถ้าเรากดปุ่ม start เนี่ยตามโปรแกรมของเราเนี่ยก็คือมอเตอร์ของเราจะ หมุนนะครับที่30กับ30ลองกดปุ่มดูนะครับ มอเตอร์ของเราหมุนนะครับ หมุนแล้วพอพูดง่ายๆก็คือเขาหมุนไปข้างหน้านั่นแหละ หมุนที่ความเร็ว30โอเคทีนี้ผมก็จะกด reset นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรากดปุ่ม reset เราจะเห็นว่าที่หน้าต่างของเราเห็นไหมครับ ไฟล์ที่อยู่ในตัวหุ่นยนต์ของเราเนี่ยมันหาย เราจำเป็นจะต้องเรียกเขากลับคืนมาโดยการกดปุ่ม stop ปึ๊บกลับมาแล้ว ครับกลับมาแล้วเนาะ ต่อไปนะครับเรามาดูว่าเราจะเซฟไฟล์นี้ยังไง ตอนนี้เรา run นะครับเรา run ปึ๊บนะครับเรา run พอเรา run ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยมันหมุนใช่ไหมครับ ต่อไปเราจะลองถอดสาย USB ออกนะครับแล้วเรามาดูว่าหุ่นยนต์ของเราจะหมุนไหมแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอลบไฟล์ที่อยู่ใน My Maker ผมก่อน ผมจะลบไฟล์ที่อยู่ในไฟล์ main ออกก่อนนะครับแล้วก็ทำการเซฟ แล้วก็ปิด แล้วก็เปิด main ขึ้นมาใหม่โอเค main ของผมยังไม่มีอะไรเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเราลอง test ใหม่ นะครับเดี๋ยวเราลอง test ใหม่ run ใหม่นะครับเดี๋ยวเรา run ใหม่นะ เรามีไฟล์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรา run ใหม่ รันปุ๊บแล้วเขาก็จะเข้าไปทำงานตรง SW จากนั้นผมก็จะทำการกดปุ่ม มอเตอร์ของเราก็หมุนแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะจากนั้นผมก็จะทำการ กด reset นะครับ reset ก็คือปุ่มด้านข้างปุ๊บกดแล้ว กดแบบนี้แหละนะครับเสร็จปุ๊บ ผมถอดสาย USB ออกนะครับแล้วเราจะรันตัวหุ่นยนต์ของเราใหม่ เพื่อนๆคิดว่า นะครับ ไฟล์ที่เรารันเมื่อกี้จะอยู่ในหุ่นยนต์ใหม่เดี๋ยวผมจะทำการปิดเปิดใหม่เลยนะครับ จากนั้นเราเปิดเครื่องปุ๊บ จ่ายไฟเข้าไปเงียบเลยเงียบไหมครับ กดอะไรก็ไม่ทำงานเงียบ เงียบ แต่ตอนที่เรารัน เดี๋ยวเสียบสายเข้าไปใหม่นะครับ เสียบสายเข้าไปใหม่พอเราเสียบ USB เข้าไปใหม่ทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องกด stop นะครับเพื่อที่จะได้ไฟล์ขึ้นมา แล้วเราทำการกดรันไฟล์ตรงนี้ใหม่ รันได้ครับ แล้วก็เปิด สวิตช์ on off แล้วก็กด start มอเตอร์หมุนนะครับ แล้วพอเราปิดสวิตช์ปุ๊บถอดสาย เปิดสวิตช์ใหม่ ไม่รันครับ สรุปก็คือแสดงว่า ไฟล์ที่เราเขียนตรงนี้ ไม่ได้ถูกเข้าไปไว้ในตัวหุ่นยนต์ ใช่ไหมครับไม่ได้เข้าไปในตัวหุ่นยนต์ของเราเลยนะครับเพียงแค่เราเขียนโปรแกรมแล้วก็รันเท่านั้นเองนะครับ นี้เราลองเอาไฟล์นี้เข้าไปในตัวหุ่นยนต์ของเรา เสียบสายเข้าไปนะครับ กด stop แล้วที่ผมจะแนะนำวิธีการเซฟนะครับเซฟ การเซฟก็เหมือนกับการเซฟไฟล์ทั่วไปแล้วก็ไปที่เซฟนะครับหรือว่า save as ก็ได้เนาะ นะครับ save as เราก็ save as นะครับใช้วิธีการ save as เขาก็จะบอกว่าเราจะเซฟไว้ที่คอมพิวเตอร์หรือว่าใน Raspberry Pi เราก็เซฟไปในที่ Raspberry Pi เลยนะครับเซฟปึ๊บ แล้วเราจะพิมพ์คำว่า test จุด py จุด py แล้วก็กดโอเคไป ไฟล์ test ของเราก็จะมาแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าเรา save as นะครับ ไว้ในที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา ตรงนี้เราก็ไม่ต้องใส่จุด py นะเราไม่ต้องใส่จุด py นะครับ เราก็เซฟได้เลยเซฟได้แต่ผมยังไม่เซฟเนาะเดี๋ยวผมเซฟไว้ที่ตัวหุ่นยนต์ของเราเพราะตอนนี้เราอยากจะทดสอบว่า โค้ดเนี้ย เมื่อกี้เราไม่ได้เซฟไว้ในหุ่นยนต์ของเราแล้วมันไม่สามารถที่จะรันได้ ต่อไปเราจะเซฟไว้ที่ตัวหุ่นยนต์เราแล้วนะครับเรามาดูว่าเขาจะรันได้หรือไม่นะ พอเราเซฟไปปุ๊บนะครับ พอเราเซฟไปแล้วเราถอดสายเปิดสวิตช์ กดยังไงก็ไม่มาเหมือนเดิมนะครับกดยังไงก็ไม่มาเหมือนเดิม แล้วถามว่า ไฟล์ไหนล่ะที่เขาอ่าน เดี๋ยวเราจะเสียบเข้าไปใหม่นะ เสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็กด stop นะครับตอนนี้เรามีไฟล์อยู่ main servo test เราเซฟไฟล์เนี้ยนะครับเราเซฟโปรแกรมเนี้ยเข้าไปในตัวหุ่นยนต์แล้วแต่เราถอดไปแล้วเขายังไม่รัน นะครับ แล้วหุ่นยนต์ของเราเขารันไฟล์ไหน หุ่นยนต์เขาจะรันไฟล์นี้ครับไฟล์ที่ชื่อว่าไฟล์ main เขาจะมองหาไฟล์ main เป็นไฟล์แรกเหมือนเราเขียนโปรแกรมพวก HTML สำหรับการสร้างเว็บนั่นแหละเราก็ต้องมีไฟล์ไฟล์หนึ่งที่จะต้องให้ระบบเนี่ยชี้ไปหา ไฟล์นั้นนะครับก็คือไฟล์ index ถ้าเป็นการเขียนเว็บนะครับแต่ถ้าเป็นหุ่นยนต์เนี่ยเขาจะชี้มาที่ไฟล์ main เป็นไฟล์แรกซึ่งไฟล์ main ของเรามีอะไรไหมครับ ไม่มีนะครับไม่มีเดี๋ยวผมจะลอง copy นะครับตรงนี้ไปไว้ที่ไฟล์ main แล้วเราทำการกด save นะครับ save งานเลยนะกด save ปึ๊บ จากนั้นเราก็ ถอดสาย USB ออก แล้วก็ปิดเครื่องเปิดใหม่ มาแล้วครับเห็นไหมครับ พอเราเซฟปุ๊บเขาก็จะเข้าไปอยู่ในตัวหุ่นยนต์ของเราแล้วจากนั้นเราก็กดสตาร์ทได้เลย หมุนแล้วครับเห็นไหมครับ หุ่นยนต์ของเราเนี่ยนะครับจะรันไฟล์ ที่เป็นไฟล์แรกก็คือไฟล์อะไรนะครับไฟล์ main นะครับไฟล์ main ส่วนไฟล์ test เนี่ยเขายังไม่ได้รัน แต่ถ้าสมมุติว่าในไฟล์ main ของเราเนี่ยเราไม่อยากจะมีโค้ดยาวๆ เราอยากจะเรียกใช้จากไฟล์ test เนี่ยได้ไหม เราจะเรียกใช้จากไฟล์ test ได้ไหมถ้าเราอยากจะเรียกใช้จากไฟล์ test เนี่ยเราก็แค่ นะครับใช้งานแบบนี้ครับก็คือ from From test นะครับ import star star เดี๋ยวผมจะแนะนำว่า star คืออะไร import star นะครับจากนั้นเราลองเซฟดูครับปึ๊บ แล้วเราก็ถอดสาย USB ปึ๊บเปิดสวิตช์ มาเหมือนกันครับเห็นไหมครับ test ของเราแล้วเราก็กด มา ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเรียกใช้งาน นะครับ from test import star นะครับ เขาจะชี้มาที่ไฟล์ test ทั้งหมดว่าไฟล์ test ทำงานอะไร ต่อไปนะครับถ้าสมมุติว่าเราอยากจะลบเราจะทำยังไง เราอยากจะลบไฟล์ test เราก็ทำการคลิกขวาแล้วก็ delete แล้วเราก็ลบ ไฟล์ test ของเราก็จะหายไป ทีนี้เรา จะทำการรันครับเดี๋ยวเราลองรันดูนะครับตอนนี้เราเรียกใช้งานไฟล์ test อยู่ที่ไฟล์ main เรารัน เขาก็จะ error นะครับเพราะว่าเขาหา ไฟล์ test ไม่เจอโอเคนะครับเราก็ลบไป ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะย้ายอยากจะเอาไฟล์พวกนี้ไปเก็บไว้ เราจะทำยังไง เราก็ไปที่หน้าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับได้ดีก็ได้เนาะ เราก็สร้างไฟล์ขึ้นมาไฟล์หนึ่งแล้วกัน แล้วก็ new directory แล้วเราก็พิมพ์ชื่อ directory ของเราเลยว่า test นะครับ test_robot นะครับแล้วก็ enter ไป เราก็มาดูว่า test_robot ของเราอยู่ตรงไหนนะครับ test_robot ตรงนี้เราดับเบิลคลิกนะครับเข้าไปใน directory ก็จะเห็นพื้นว่างๆจากนั้นเราก็ เลือกทั้งหมดนะครับเลือกทั้งหมดแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ download to นะครับได้ดีแล้วก็ test robot แล้วก็คลิกไปเลยนะครับปึ๊บ ไฟล์ของเราก็จะถูกย้ายขึ้นไปแล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ หุ่นยนต์ของเราเนี่ยจะรันที่ไฟล์ test รันที่ไฟล์ test ไม่ใช่รันที่ไฟล์ test จะรันที่ไฟล์ main นะครับเป็นไฟล์แรกนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเขียนไฟล์ไว้ที่ไหนก็ตามนะครับถ้าเราต้องการรันเราก็เอามารันที่ไฟล์ main ก็ได้นะครับแล้วก็มาเขียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกับว่าพวกนี้ นะครับพวกนี้ ก็จะเป็นไฟล์ต่างๆจากนั้นถ้าเราอยากจะเอาฟังก์ชันที่จากไฟล์นี้นะครับมาแล้วก็ From Import มา เดี๋ยวในคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเรื่อง From กับ Import นะครับให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ เขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ในภาษา Python ได้อย่างมีความสุขนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ